สบายดีพี่น้องเบิร์ตสกู๊นพี่น้องตอนนี้ก็สิมาเลาะตลาดเดินพี่น้องเด้อนมีเอาเงินให้ก็สิมาเลาะเลยว่ามีอย่างไหนเนาะในตลาดไปติดตามรับชมกันเลยพี่น้องโอเคมักหนัดม,มักหม,งมง่งพี่น้องที่หัวอา่ะเดียวพี่เอาโลหะพันเนาะมุมมองถึอพี่น้องเห็ดหวก คนหลายๆพี่น้องกินก็ยามจะมีเสิมาซื้อนะเด้อพี่น้องเด้ปลาดุกปลานิลเนาะปลาดุกต็อปิ้งีเด้อพี่น้องดนแล้วลบ่ได้มาสิมารีวินวนะพี่น้องเนาะ Rồi xịt lọt bđốc thôn nay rồi đóพี่น้อง ơi. Rồi นังโมก็มีเนาะหมุนเลย่อยกระปุกขายงูท่านหนึงว่ะสามท่านหแต่แม่ค่ะเขาบอกกันนเดียวไ้าะ โอเคพี่น้องมาซื้อประนิ่นโลหนึ่งเออออผักผัวเป็นอะไรผักต้มนะครับกอโลหนึ่งปลาดุกรลได้ปลาดุกรนี่งปลาดุกรหนึ่งเลย Okay. Gặp phì nọ. Phì nọ đúc, là 30 đấy nó. Ok. Bán nín với ba lục đấy P'Nong. P'Nong ba lục với ba อาอทงกองุององดลี่นออาเป็นกนต่อพี่นอ้องเห็ดพี่น้องขึ้นเอกับ f คอมเมนต์นมันหรอะ ก็ดตับเต่าก๋าิกาแกงกินเลยพี่น้องเลยกิดตับเต่ามสันงกะบูกาแกงกินเลยพี่น้องพอสวรรค์กันยังสงกินสองใจเนาะบคนบอกไม่เนาะไปเิ่งกล้วยต่อพี่น้องเยต่อุนมากินกล้วย น้องพี่น,อน้องเนาะกินตทำบุญกับคนนี่ยะพอทานหได้หนึ่งมากเลยพี่น้องกินในตานี้เป็นของวันของพอทวันได้พี่น้องได้เพิ่นเอาหายเน,ะนาะเนี่ยจากเ็เวียดซอยเพิ่นพี่น้องเป็นไอ้เพื่อนตาเนาะ <c oughs> โอเคพี่น้องจดีน้องน,นักเริ่มนักขึ้นนักขึ้นเลยโอเคไปไปเลาะต่อเจนพี่น้อง ม,นะมือหนักนกินไปเกือบสอบพี่น้องนะก็น่ากะเมามือหนักกินไปคือบอ,อ,อกอ่อนออลดรนเดกผิวลุกมากินน้ำอันตรายนะพี่น้องนๆสุอหอมเลยพี่น้องค่ะประแดดเพื่อทิพย์ัน

เดี๋ยวเอาของไปไว้อยู่รถก่อนเด้อพี่น้องเด้อนักมันนักเนาะไม่ได้ปลาดุกนี่ยชิมน้าก็ได้ละสองตัวโอเคโอเคสองตัวสิบห้าฮอดเด้อพี่น้องเด้อของมาแต่ตลาดนะพี่น้องเนาะปลาดุกกับเสาวหาพันอันนี้สามสิบอันนี้งอันสิบพันสามมีสิบ แต่งสิบพันนี่สาหาหาพันสิบหาพันเก้าพันนะพี่น้องรวมไปเป็นแสนป่ายเด้อพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องก็อันนี้เขาจะไปค้างไว้ปลาดุกบัดน,นี้ก็มาให้แม่ลูกอ่อนเป็นอะไรเด้อพี่น้องเด้อตัมักแตง <laughs> สู่กินจะไปพี่น้องง้นงัเหรพี่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวพึ่งกับปีดหมักเพชรพี่น้องเอ้ยปีดหมักเพชรให้แม่ปิเอาจือหมักเพชรเท่ากระดกอะรีเด้อพี่น้องเด้อลุงสบายดีพี่น้องเนี่ลูกสบายดีจ้าปลาลุงดีงามเนี่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยสบายดีปาลุมองงามเนาะนิ่มๆนะมักซุกอยู่ลุ่มทุกตุนซุกไปปีดเป็นะไม่กระล้นเหรอ คอยบิดนะไปดึงถุดเป็นรุ่นนะเนาะโอเคโอเคพออะไรเฮ้ยนี่ตามหลักแสงกับปิ้งปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อซื้อปลาดุกตลาดตามจอมแซ่บแต่ไอ้จอมเดออมาเดึกทมปลาปลาจอมพี่น้องเอ้ยตาเด้อพี่น้องเด้อกระเทียมแล้วก็น้ำตาลผงนัวเนาะโอเคพี่น้อง ซอยลงไปเด้อพี่น้องเด้อมักเล่นเนาะ,ะ,ะ,ะมักเกอร์เทพแล้วก็มานาวพี่น,อนอ้องเบสิโอสนานเลยป่ะ <laughs> คนคนคนเด้อพี่น้องเด้อเออออ๋ตัวสุดยอดเลยพี่น้องแผ่นใบแตกเลยเนาะใส่เมล็ดลงไปเด้อพี่น้องเด้อ คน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 ,นพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลยการ์ดต่างมันเล้งเลย,ย,เลยเพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องตักใส่จานเลยพี่น้องโอเคเนาะโอ้สุดยอดเลยคลิปนีก้ก็สิล่าพี่น้องไว้ก,ไก่อนเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับซ่องกานาตาอ้นเลยทินเ <วน S 2> <อ>ดอร์งานเส้าของพี่น้องเด้อมีตำแตงนี่แหละก็ับตำแตงน้องลุงเนาะปลาดุกแล้วก็แจวจุพี่น,ออน้องมาแซ่บๆเลยโอเคพี่น้อง